เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับการจัดอันดับเกมมือถือเปิดใหม่ประจำเดือนสิงหาคมกันนะครับวันนี้ผมคัดมาให้ทั้งหมด 20 อันดับเกมจากทุก store ทั้งแบบ Action RPG Strategy หรือเกมที่เล่นเพลินๆครับที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์อาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดครับแต่การันตีว่าใหม่แน่นอนใครที่กำลังมองหาเกมใหม่เอาไว้ลองครับคลิปนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะครับ เกมอันดับที่ 1 Fellow Moon เริ่มต้นเดือนนี้ด้วยเกม RPG Turn Based Style Anime ที่ทั้งสวยและก็น่าสนใจกับ Fellow Moon ครับ เกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆ เรื่องราวภายในเกมจะพาเราไปยังโลกที่ถูกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ยึดครอง เราต้องจัดทีมสำรวจเมืองร้าง และใช้กลยุทธ์ต่อสู้ในสไตล์ Turn Based ไฮไลท์เด่นของเกมนี้คือเอฟเฟกต์ skill สุดอลังการแสงสีจัดเต็มพร้อม cutscene ที่เหมือนดูอนิเมะดีๆสักเรื่อง นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับโหมดการเล่นทั้งการจัดทีมการวางกลยุทธ์และเนื้อเรื่องอันเข้มข้นพาเราไปอินกันได้แบบยาวๆนะกราฟิกโดยรวมผมมองว่าอย่างสวยครับมีสไตล์ด้วยถ้าใครกำลังมองหาเกม RPG สไตล์อนิเมะคุณภาพสูง Fellow Moon คือของใหม่ที่ควรลองครับ เกมอันดับที่ 2 Lost Nine Infinite Class มาต่อกันด้วยเกมเก็บเวล MMO RPG ฟอร์มยักษ์ที่ลง store ไทยกันแล้วในเดือนนี้ครับกับ Lord 9 Infinite Class ที่จะพาเราเข้าสู่โลกแฟนตาซีที่ถูกปกครองด้วยลอร์ดทั้ง 9 และคุณคือผู้ถูกเลือกให้กลายเป็นลอร์ดคนที่ 10 นั่นเอง จุดเด่นของเกมนี้คือระบบ Infinite Class ไม่จำกัดคลาสอาชีพแบบตายตัว เราสามารถสลับใช้งานอาวุธได้ถึง 9 ชนิด ผสม skill กันจนสร้างสไตล์การเล่นกว่า 60 รูปแบบ กราฟิกทำมาแบบอลังการครับแถมมีตลาดกลางซื้อขายไอเทมกันด้วยและเกมนี้รองรับภาษาไทยจุดนี้ทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นใครที่ชอบเกมเก็บเวล MMO RPG ภาพสวยๆมีอิสระค่อนข้างสูงเกมนี้เปิดใหม่น่าลองครับ เกมอันดับที่ 3 Dragon Nest M Classic ถ้าใครคิดถึง Dragon Nest เวอร์ชัน PC ครับ บอกได้เลยว่ามือถือก็กลับมาแล้วนะ กับเกมภาคต่ออย่าง Dragon Nest M Classic ครับ ยกเอาเนื้อเรื่อง บอส dungeon และคลาสตัวละครที่เราคุ้นเคยกันมาครบ จุดเด่นที่แฟนๆรู้จักกันดีคือระบบของ Non Target ครับ ไม่มีการล็อกเป้า ไม่มี auto แต่ต้องบังคับเองทั้งหมดทำให้ทุกการต่อสู้นั้นลื่นไหลและก็ท้าทาย แต่ในเวอร์ชันมือถือนี้ยังมีระบบช่วยเล็กๆน้อยๆครับ อย่างเช่น auto quest ที่ไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป คลาสอาชีพจัดกันมาแบบครบถ้วนจริงๆ ถึงแม้ว่างานภาพอาจจะไม่ได้สวยล้ำเท่ากับเกมยุคใหม่ที่ฟอร์มยักษ์ แต่ข้อดีคือมือถือสเปคกลางก็เอาอยู่ และที่สำคัญก็ใส่ภาษาไทยกันมาให้แล้วด้วยครับ เกมอันดับที่ 4 Pokemon Friends พามาดูกับเกม puzzle น่ารักน่ารักจากโปเกมอนครับ ที่ข้างในเกมมีอะไรมากกว่าที่คิด Pokemon Friends ครับ รวมมินิเกมไว้กว่า 1,200 ด่าน เล่นกันได้เรื่อยๆ แบบไม่รู้เบื่อ ทุกครั้งที่แก้ปริศนาเสร็จ เราจะได้ไหมพรม เอาไว้ถักเป็นตุ๊กตาโปเกมอนสุด cute จากนั้นก็นำไปตกแต่งห้องด้วยเฟอร์นิเจอร์ วอลเปเปอร์ และของเล่นกันอีกเพียบ เหมาะสำหรับสายแต่งบ้านที่ชอบอะไรชิลๆนะครับ รางวัลมีจำกัดต่อวันครับ สายฟรีอาจจะช้าไปเสียหน่อย แต่ถ้าอยากปลดล็อกฟีเจอร์เต็มๆครับ ก็มี DLC ให้ซื้อกันเพิ่ม ความน่ารักของตัวละครบวกความเพลินของการแต่งห้องทำให้เกมนี้เหมาะมากๆสำหรับสายโปเกมอนที่อยากหาเกมเล่นสบายๆนะครับ เกมอันดับที่ 5 Daddy Dude พามาดูกับเกมแนวยิงซอมบี้ที่เบาสมองแต่ยังคงมันสะใจครับ เป็นสไตล์เดินหน้ายิง ตัวเกมมุมมอง side-scrolling ด้วย ผสมผสานการสร้างฐานและก็การอัปเกรดฮีโร่เข้าไว้ด้วยกันทำให้เล่นได้ทั้งสายบวกไปตรงๆ หรือใช้กับดักวางแท็กติกก็สนุกไม่แพ้กันแล้วนะ จุดเด่นคือการเล่นเป็นรอบแบบสั้นๆครับ ตอนว่างก็เล่นเพลิน หรือใครที่เป็นสายฟาร์มยาวๆ ก็ไม่จำเจจนเกินไป กราฟิกมาในโทนของการ์ตูน 2.5D ครับ ดูคลาสสิกสบายตา แถมภายในเกมนี้ยังใส่ภาษาไทยมาแล้วกันด้วย ใครที่ชอบเกมยิงเล่นง่ายๆ ไม่ต้องจริงจังมาก แต่ยังได้ feel มันๆ เกมนี้ต้องอยู่ใน list แล้วครับ เกมอันดับที่ 6 จูเซียนชูเอ็ม พามาต่อกันด้วยเกม MMORPG ธีมจอมยุทธจีนกำลังภายในครับ ที่ถูกสร้างจากนิยายชื่อดังอย่างจูเซียนกระบี่เทพสังหารสำหรับเกมนี้จะพาเราเข้าสู่โลกยุทธภพครับที่ผู้เล่นจะได้เลือกฝึกวิชาและเลือกเส้นทางของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำ quest ลง dungeon หรือท้าดวล PVP กับผู้เล่นคนอื่น จุดเด่นของตัวเกมครับถูกพัฒนาด้วย Unreal Engine 5 ทำให้ได้บรรยากาศฉากและเอฟเฟกต์ของ skill ดูค่อนข้างคมเลยทั้งเรื่องของแสงเงามุมกล้องก็ใส่กันมาแบบจัดเต็มใครที่ชื่นชอบแนวเก็บเวลเนื้อเรื่องแน่นๆระบบเยอะและได้ภาพจีนแฟนตาซีอลังการแบบนี้ครับนี่คือของใหม่ที่ต้องลองกันอีกเกมนะครับ อันดับที่ 7 ชินจัง Summer Vacation มากันที่เกมชิลๆสไตล์ใช้ชีวิตครับกับชินจัง Summer Vacation เกมภาคใหม่ล่าสุดที่จะให้เรารับบทเป็นชินจังกันอีกแล้ว รอบนี้ครับชินจังจะได้ออกไปพักผ่อนกับครอบครัวที่เมืองชนบทเล็กๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายฤดูร้อนญี่ปุ่นขนาดแท้ผู้เล่นจะได้จับแมลงตกปลาพูดคุยกับเหล่า NPC หรือจะเป็นการออกสำรวจสิ่งแปลกๆตอนกลางคืน จุดที่โดดเด่นครับคือกราฟิกที่เป็นฉากหลังวาดมือแบบสีน้ำให้ feeling อบอุ่นเหมือนภาพในหนังสือนิทานพร้อมเสียงเพลงประกอบแบบนุ่มๆคนที่อยากได้เกมเบาๆครับไว้พักใจชินจังเวอร์ชันนี้คือคำตอบที่น่าสนใจประจำเดือนนี้แหละครับ เกมอันดับที่ 8 Haikyuu Fly High เกมมือถือจากอนิเมะคู่ตบฟ้าประทานที่ลง store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งเกมครับ โดยตัวเกมจะมาในรูปแบบ Team Based RPG เน้นการจัดทีมตัวละครลงแข่งขัน ผู้เล่นไม่ต้องบังคับเองกันทุกจังหวะ แต่ต้องเลือกนักกีฬาที่เหมาะสมกับแท็กติก แต่ละตัวจะมี skill เฉพาะ เช่นการตบเร็ว บล็อกไว หรือจะเป็นการเสริมพลังให้แก่ทีม จุดเด่นคือกราฟิกที่คมชัด สนาม และตัวละครที่ทำออกมาได้สมจริงท่าไม้ตายรวมถึงแอนิเมชันทำออกมาได้อลังการและก็ดูเพลินมากๆรองรับโหมด PVP ออนไลน์เต็มรูปแบบ บวกกับมีภาษาไทยมาแล้วให้ด้วยครับ คนที่ชอบเกมวางแผนแบบทีม หรืออินกับเรื่องราวของ Haikyuu ต้องไปลองกันดูครับ เกมอันดับที่ 9 Pompo Backpack Hero พามาดูเกมถัดมาครับ นี่คือเกม roguelite ที่เต็มไปด้วยไอเดียใหม่แบบไม่เหมือนใครครับ เราต้องออกผจญภัยลง dungeon เก็บไอเทม แล้วก็ต่อสู้กับศัตรู จุดที่พิเศษอยู่ที่ระบบการจัดกระเป๋าด้วยนะครับ ที่น่าสนุกมากๆ เพราะว่าไอเทมแต่ละชิ้นมีรูปร่างและขนาดที่ต่างกัน เราต้องเลือกวางให้ลงตัว เพื่อเปิดใช้งานความสามารถพิเศษ แล้วก็สร้าง combo ที่ทรงพลังนั่นเอง เพราะงั้นการต่อสู้จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกด skill เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการวางไอเทมในเป้ของเราด้วย กราฟิกมาในโทนเบาๆเล่นไม่ยากแต่ระบบเกมก็ลึกพอตัว ใครอยากลอง roguelite ที่มีลูกเล่นใหม่ๆ Backpack Hero เกมนี้น่าสนใจมากๆประจำเดือนสิงหาคมครับ อันดับที่ 10 Tab Pocket Edition เกมดังจาก PC สู่เวอร์ชันมือถือครับ ที่จะมาในแนวแบบ Physics Based เน้นความฮาในการจัดทัพ ผู้เล่นมีหน้าที่ในการวาง unit ในสนามรบ และกดเริ่มให้พวกมันตีกันเอง จุดเด่นคือระบบฟิสิกส์สุดวายโป่งนะครับ ที่ทำให้ทุกการต่อสู้นั้นดูฮาจนคาดเดาอะไรแทบไม่ได้ ตัวเกมมีหลากหลายโหมดครับ ทั้งแคมเปญและก็โหมด sandbox ที่สร้างสนามรบกันเองได้ เล่นเพลินแถมสเปคไม่หนักเครื่อง แต่ถ้าคุณจัด unit เยอะก็อาจจะกินสเปคพอสมควรนะครับในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ครับล่าสุดลง store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ใครที่เบื่อเกมต่อสู้บู๊จริงจังลองเกมนี้ได้ความฮากลับไปแน่นอนครับ เกมอันดับที่ 11 Snapkin Melody of Moomin Valley เกมแนวอินดี้บรรยากาศสุดอบอุ่นที่จะให้เราเล่นเป็นสนับกินครับที่เดินทางกลับมายังหุบเขามูมิน แต่พบว่าที่นี่ถูกเปลี่ยนไปด้วยสวนสาธารณะและกฎระเบียบที่เคร่งครัด ผู้เล่นต้องออกผจญภัยแก้ไขปริศนา และใช้เสียงดนตรีเพื่อฟื้นคืนความสงบให้กลับมานั่นเอง จุดเด่นคือกราฟิกวาดมือสไตล์สีน้ำสวยเหมือนกับภาพในหนังสือนิทานยังไงอย่างนั้นทำให้ทุกฉากเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ดึงดูด เพลงประกอบก็นุ่มนวลชวนผ่อนคลาย ใครที่อยากได้เกมแบบอินดี้ชิลๆเดินเล่นไปเรื่อยๆครับและยังมีบรรยากาศน่ารักแฝงไปด้วยความหมายเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อันดับที่ 12 Ultraman Hero Beyond Time สายฮีโร่ต้องถูกใจกันกับอุลตร้าแมนครับ เกมแอคชั่น RPG จัดทีมครับที่รวมเหล่าอุลตร้าแมนจากทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่รุ่นคลาสสิกจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุด ฮีโร่แต่ละตัวนะครับจะมาพร้อมกับ skill และท่าไม้ตายสุดเท่ ระบบการต่อสู้เน้น combo ที่มันสะใจ แบบไม่ต้องโปรก็เล่นกันได้ง่ายๆ มีทั้งหมดล่าบอส co-op กับเพื่อน PVP Arena และเนื้อเรื่องที่อ้างอิงจากซีรีส์กันมาเต็มรูปแบบละ กราฟิกเป็นสไตล์ 3D ครับ เอฟเฟกต์ค่อนข้างจัดเต็มเลย มือถือไม่แรงก็เล่นกันได้สบายๆ ตอนนี้เปิดให้ลองที่แรกครับเซิร์ฟจีนผ่าน TapTap ยังไม่มีภาษาไทยนะ แต่ถ้าคุณอยากจัดทีมอุลตร้าแมนแบบสดใหม่เกมนี้ถือว่าไม่ควรพลาดนะครับ เกมอันดับที่ 13 เมชาราชิ มากันอีกแล้วครับกับเมชาราชินะที่ถูกพูดถึงไปหลายคลิปมากๆ แต่ถ้าไม่ติดอันดับเกมใหม่ประจำเดือนเนี่ยก็คงต้องโดนทวงอีกแน่นอน ใครที่เบื่อฟังก็ข้ามเกมนี้ไปก่อนได้เลยครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้ครับ นี่คือเกม Tactical Turn Based สายหุ่นยนต์รบเท่ๆสไตล์เดียวกับ Front Mission เราจะได้ไปยังโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการดัดแปลงพันธุกรรม ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการหน่วยทหารรับจ้างนำทีมออกสำรวจแล้วก็ทำภารกิจ จุดเด่นคือหุ่นยนต์รบเนี่ยนะครับที่ถูกออกแบบมาได้โคตรเท่ทุกตัว การต่อสู้เน้นวางตำแหน่งจัดทีมและทำลายเฉพาะชิ้นส่วน โหมดการเล่นมีทั้งแคมเปญ dungeon และภารกิจมากมายนะครับ ใครอยากแต่ง Modify หุ่นเองตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีกันได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC นะครับ อันดับที่ 14 Prison Escape Simulator 3D เกมแนววางแผนแหกคุกที่ไม่เหมือนใครครับ เราจะได้สวมบทเป็นนักโทษที่มีเป้าหมายเดียวคือหาทางหนีไปให้ได้ เกมนี้ไม่เน้นความแอคชั่นบู๊ล้างผลาญแต่จะใช้การวางแผนค่อยๆขุด ค่อยๆหาทางออก เริ่มจากเครื่องมือเล็กๆในห้องขัง ค่อยๆหาเพิ่ม แอบทำตอนกลางคืน ใช้เส้นสายแลกของหรือแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนักโทษด้วยกันเอง จุดที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจครับ คือมันเป็นความเรียบง่ายแต่ว่าสมจริง เสียงดังนิดเดียวเนี่ยก็เสี่ยงโดนจับได้นะ งานภาพกราฟิกเป็นสไตล์ 3D ครับ แม้จะไม่สวยหรูแต่ข้อดีคือไฟล์ค่อนข้างเล็ก แถมเล่นออฟไลน์กันได้ด้วย สายวางแผนครับลอบเร้นน่าจะชอบกันแหละครับ อันดับที่ 15 Dragon Raja ReRise นี่คือ Dragon Raja ReRise ภาคใหม่ล่าสุดครับ ที่เปลี่ยนมาเป็นแนว RPG จัดทีมต่อสู้กับเขาบ้าง ผู้เล่นจะได้สร้างทีม 5 ตัวละคร ออกผจญภัยตามเนื้อเรื่อง พร้อมคอนเทนต์แน่นๆ ทั้ง dungeon ล่าบอส และ PVP จุดเด่นสำหรับเวอร์ชันนี้ครับ คือกราฟิกที่สวยงาม และก็เพลงประกอบที่ทำให้หลายคนนั้นเอ่ยชม กิจกรรมเปิดเซิร์ฟแจกกันแบบจุกๆ ใครเคยเล่นเกมแนวจัดทีมมาก่อนปรับตัวกันได้ไม่ยากแน่นอน ถือว่าเป็นหนึ่งเกมเปิดใหม่ที่ควรลองในเดือนนี้นะครับ อันดับที่ 16 One Human Red Zone โหมดใหม่สำหรับสายเอาชีวิตรอด One Human Red Zone แยกจากภาคหลักมาเป็นแนว PVP Survival สุดโหด ผู้เล่นจะได้เริ่มเกมด้วยตัวเปล่า ต้องฟาร์มของใหม่หมด ไม่มีการนำของจากโหมดหลักเข้ามา ใช้ได้เฉพาะของที่หาใน map เท่านั้น ผู้ชนะคือคนที่อยู่รอดจนถึงท้ายเกม จุดที่น่าสนใจคือแผนที่ที่กว้างขึ้น เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาดทำให้ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความกดดัน กราฟิกยังคงใช้ Unreal Engine 5 นั่นเองครับที่สวยคมสมจริง เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบเกมแนวแบบลุยโหดๆลงสนามกับเพื่อน แล้วต้องวัดฝีมือแบบเอาชีวิตรอดเกมนี้คือของจริงที่ต้องไปลองกันดูครับ อันดับที่ 17 Hunt and Hook Frontier พามาดูเกมเบาๆสำหรับสายพักสายตากันบ้างครับกับ Hunt and Hook Frontier นี่คือเกมแอคชั่นผจญภัยผสมแนว Simulation ที่จะให้เราใช้ชีวิตเป็นนักล่าครับ ออกตกปลาหาของ แล้วก็ล่าสัตว์ในแผนที่หลากหลายโซน ตั้งแต่ป่าเขาเป็นถึงท้องทะเล จุดเด่นคือมีของให้ปลดล็อกเยอะมากๆ ทั้งอาวุธ คันเบ็ด และก็การ์ดเสริมที่ช่วยเพิ่ม skill พิเศษ มีระบบกลางวันกลางคืนครับที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศให้สมจริง เหมาะสำหรับคนที่อยากได้เกมแบบเล่นชิลๆไม่ต้องแข่งขันกับใครเกมนี้ตอบโจทย์กันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 18 Face War เกมแนว MMORTS ตัวใหม่ครับที่เปิดให้เล่นกันแล้วทั้ง PC และก็มือถือนะ ภายในเกมผู้เล่นจะได้สร้างเมืองจากศูนย์ พัฒนาชนเผ่า วางสิ่งปลูกสร้าง และก็บริหารคนในเมืองไม่ให้ขาดแคลน จุดเด่นคือระบบฤดูกาลและก็กลางวันกลางคืนครับที่ส่งผลต่อผลผลิต เช่นฝนตกทำให้ไฟดับง่าย หน้าหนาวเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตลดลง ทำให้ต้องคิดรอบคอบในการบริหารงาน กราฟิกเป็นสไตล์ 3D มุมมองด้านบนครับ เน้นโทนชนเผ่ารายละเอียดค่อนข้างสวยเลย มีเอกลักษณ์ เปิดให้เล่นทั่วโลกกันแล้ว พร้อมมีภาษาไทยกันมาครบ ใครชอบเกมแนววางแผนสร้างเมืองสไตล์ 4X ไปลองกันดูแล้วกันครับ อันดับที่ 19 Piggy Town เกมสร้างเมืองสุดน่ารักครับที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นผู้ดูแลเมืองหมูจอมป่วน สร้างบ้าน สร้างร้านค้า ทำฟาร์ม เปิดโรงงาน และค่อยๆ ขยายอาณาจักร จุดเด่นคือความเพลินนี่แหละครับ ผู้เล่นไม่ได้เร่งรีบให้แข่งขันกับใคร แต่จะค่อยๆทำตามจังหวะของเราเอง กราฟิกก็ถูกออกแบบมาสไตล์ 3D ครับ สีสันสดใสเลย เมืองตกแต่งได้ตามความชอบ และนอกจากนั้นยังมีมินิเกมสนุกๆให้เล่นแก้เบื่อกันอีกด้วย ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากหาเกมเปิดใหม่ไว้เล่นชิลๆสบายๆมากกว่านะครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 20 ROM Golden Age ปิดท้ายกันด้วยเกม MMORPG Cross Platform ตัวใหม่ล่าสุดในเดือนนี้ครับกับ ROM Golden Age ที่เปิดให้เล่นกันได้แล้วทั้งมือถือแล้วก็ PC ในเรื่องภายในเกมครับเล่าถึงสงครามการยึดเมืองและการชิงบัลลังก์สุดเข้มข้นครับที่ผู้เล่นต้องรวบรวมพันธมิตรไปถล่มฝั่งตรงข้าม จุดเด่นหลักคือระบบตลาดกลางซื้อขายไอเทมนะครับที่สามารถนำไปเทรดประมูลฝากขายกันได้แถมยังมีสายตัวละครให้เลือกเล่นกันเพียบอาวุธชุดเกราะสัตว์ขี่ใส่กันมาครบกราฟิกเป็นโทนแฟนตาซีรายละเอียดของเมืองฉากสนามรบถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีใช้ได้เหมือนกันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกม MMO สเกลใหญ่ครับเน้นสงครามออนไลน์และการซื้อขายตลาดกลางเกมนี้รองรับภาษาไทยจัดเต็มแล้วครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการอัปเดตเกมมือถือเปิดใหม่ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับรายชื่อเกมใครสนใจเกมไหนลิงก์ทั้งหมดทิ้งเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนี้กันแล้วนะครับและถ้าหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ